สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเรามาดูการกลั่นน้ำมันฉบับมินิครับ รุ่น 12 ลิตรครับโอ้โหง่ายมากครับได้น้ำมันแล้วครับนี่นะครับ หยดลงมาแบบนี้ใช้ระบบการควบแน่น ธรรมดาเลยครับ พอเราเข้าใจเรารู้หลักการแล้วครับนี่คือการเลี้ยงไฟ มีหอกลั่นหม้อต้มเตาน้ำมันเก่า นะครับต้มขึ้นมาเป็นถังสแตนเลสครับ รุ่นนี้เบ็ดเสร็จเลยครับ นิดเดียวครับ สูงกว่าฝ่ามือ นิดเดียวครับไม่เยอะครับนี่ 12 ลิตร รุ่นนี้ถามว่าออกมา ได้น้ำมันไหม เดี๋ยวเรามาดูครับพี่น้องครับดู เอาน้ำมันเก่าต้มครับเป็นหม้อสแตนเลส เดี๋ยวเราจุดให้ท่านดูเลยครับ ดูนะครับ ตัวนี้คือที่ตัวที่หยดลงมานะครับอันนี้โอ้โหได้ไป พลาสติกแค่2 กิโลเองนะครับ นี่ครับน้ำมันขึ้นมาดูครับเราเอาจากนี่มาเลยนะครับ ลองจากที่ออกมาเลย นะเดี๋ยวเราจะไปจุดให้พี่น้องดูอันนี้เป็น ชุดครัวเรือนได้เลยนะครับพี่น้องครับ มันสุดยอดจริงๆครับพี่น้อง อ้าวมาแล้วครับลองจุดดูครับ เนี่ยครับติดไฟเลยครับน้ำมันดีเซล สบายเลยครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับจุดติดเลยดูนะครับ อันนี้กลั่นออกมาสดๆครับ สามารถลดขยะในครัวเรือนของท่านได้เลยครับชุดนี้เหมาะสำหรับครัวเรือนทั่วไปนะครับ นี่ครับ ลุกติดไฟเลยครับพี่น้องครับนี่ อันนี้แค่ใส่ฝานิดเดียวนะครับ จุดไฟติดเป็นเหมือนน้ำมันดีเซลเลยครับพี่น้อง นะย้อนกลับไปดูครับเราปล่อยไว้ตรงนั้นก่อน นี่ครับ การเลี้ยงไฟการหยดน้ำระบาย นะครับหอกลั่นด้วยนะครับ น้ำธรรมดาทั่วไปนะครับ นี่ครับหยดลงมาโอ้โห พลาสติกแค่2 กิโล พอใส่ระบบหอกลั่นเข้าไป ได้น้ำมันมาขนาดนี้เลยครับ นี่ครับ ดูการหยดครับ หอสแตนเลสครับ หอไม่ใหญ่ครับ ความสูงตัวนี้น่าจะประมาณ30 เซนขอยืมตลับเมตรหน่อยครับจันต้อม เดี๋ยวเราวัดให้ดูครับขนาดไม่ใหญ่มากครับ นี่ครับเรากลับมาดูกันครับเนี่ยครับน้ำมันดีเซลที่เรา เอาออกมาเมื่อกี้ครับนี่ เดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับขนาดเตา ความสูงแค่26 เซนติเมตรเองครับ เล็กมากครับ รุ่นนี้เหมาะสำหรับครัวเรือนเลยครับจะเอา ขยะมากำจัดนี่ง่ายมากนะครับ นี่ครับโอ้โหออกมา สวยเลยครับสำหรับชุดนี้ เปิดตัวใหม่ครับน้องใหม่